ทุกคน มาจ้า ยายทิพย์มาแล้ว วันนี้ยายทิพย์ได้นึ่งปลาจ้ะทุกคน ปลานึ่งหรือนึ่งปลานี่แหละจ้า ปลานิลตัวใหญ่ๆ แจ่วปลาร้าบักพริกดิบใส่บักเขือเทศนำจ้ะทุกคน นี่จ้ะ มีทั้งผักสดเด้อ มีทั้งผักสดจ้า ผักสด จิ้มกับน้ำพริกปลาร้า ผักนึ่งก็มีจ้า ผักนึ่งก็มี ผักสดก็มี มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง มากินข้าวกับนึ่งปลาด้วยกันจ้า นึ่งปลามีโปรตีนหลายจ้า ผักก็มีวิตามิน ผักหลากหลายชนิดกินเข้าไป ผักสดล้างให้สะอาดเด้อจ้าเด้อ แช่น้ำไว้ล้างให้สะอาด บักเขือเทศ หัวเรดีชก็มีจ้ะ บ่ได้ปลูกดอกจ้า ซื้อเพิ่นมานั่นล่ะผักก็ได้ เฮาก็มาแช่น้ำล้างให้สะอาดเนาะจ้า ก่อนกินก่อนรับประทาน ผักสดนี่ก็ล้างแล้วก็ไปนึ่งกับปลาเด้อจ้าเด้อ ปลาก็ล้างให้สะอาด ล้างน้ำคาวน้ำหยังออกก็เฮ็ดให้สะอาด แล้วก็สูตรไผสูตรมันนั่นล่ะจ้า น้ำจิ้มแจ่วเฮาก็ได้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ผู้ใดมักข้าวสวยก็กินข้าวสวย ผู้ใดมักข้าวเหนียวก็เอาข้าวเหนียว คุ้ยเอา คุ้ยเอาเลยจ้า มาเด้อ ไผอยากกินนำแม่ยายทิพย์ก็ได้ ลงมือแล้วจ้า มาจ้ามา นึ่งปลากับแจ่ว แซ่บๆ จ้าทุกคน ลงมือก่อนนะคะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีค่ะ